สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ออกหาผึ้งคือเก่าครับผม มาเจอตัว หาน้ำหวานครับผม โตเริ่มออกหลายแล้วเด้อครับผมพี่น้อง ได้ทิศทางแล้วครับผม มันเอ่อบินไปทางพุ่นเด้อครับผม ไปทางป่านี่ แต่ก็บ่มั่นใจว่าจะอยู่ป่านี้เด้อครับผม เพราะว่าป่านี้มันไอ้บ่ได้ บ่ได้ใหญ่คักครับผม ก็เดี๋ยวสิเข้าไปซอกเบิ่งครับผมพี่น้อง มื้อนี้ เตรียมอุปกรณ์ <laughs> ตอนแรกว่าจะไปเอาเพิงออกให้อยู่อ่าอพาร์ตเมนต์นะเด้อครับผม ไอ้ที่ หอพักเจ็ดชั้นนั่นครับผม แต่พอดีโทรไปแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่แล้วก็ แม่บ้านก็ ลาครับผม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยยังบ่ได้ไปครับผมพี่น้อง เราก็เลยออกมาหาอยู่โซนข้างนอกนี่ครับผม ผมเตรียมอุปกรณ์มา <laughs> ด่างตักเตรียมไปใส่ครับผม <laughs> ทั้งไม้อยู่ข้างหลังเตรียมไว้พร้อมแล้วพี่น้อง ครบก็เตรียมไว้แล้วครับผม กาเลยต้องเปลี่ยนเป้าครับผม เปลี่ยนเป้าหมายออกมาหาอยู่ไอ้โซนข้างนอกแทนครับผม ยืนอยู่นี่โดนเติบแล้วเด้อครับผม <laughs> อากาศดีบอกเลยว่าตอนนี้ร้อนครับผม <laughs> มื้อเช้านี่ย่างหนาวเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไอ้ มันบินไปทางพี่เดี๋ยวลองเข้าไปค้นหาเบิ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะได้เจอบ่เด้อครับผม เบิ่งจุดนี้จุดเดียวเหมือนเพิ่งจะ จะมีอยู่สองรังเด้อครับผม มันจะมีอยู่สองรังเพราะว่าโตมันไอ้มันมันพ้อกันมันบินหากินมาพ้อกันแล้วมันกัดกันครับผม มันกัดกัน มัน <laughs> มันแย่งกันครับผม ถ้ามันมีรังเดียวถ้ารังเดียวกันเนี่ยมันมันมันจะบ่กัดกันครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นเบิ่งครับผมพี่น้อง ไปทางนี้ละจุดหนึ่งแต่ว่าอีกจุดหนึ่งทันได้พ้อครับผมมันทันได้บินออก มันบินออกช้าครับผม <laughs> บินออกยากยากครับผม อ่ะไปค้นหาเบิ่งกันครับผม เจอแล้วครับผมพี่น้อง อู้ตามอยู่โดนเติบด้วยครับผม นี่บินออกบินเข้าอยู่จุดนี้พี่น้อง นี่ครับผม ตัวบินเข้าออกอยู่ช่องนี้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งครับผมเนี่ยเนี่ยบินเข้าปืดปัดปัดปัดอยู่นี่ครับผมนี่ นี่ครับผม หวังว่าจะห้างใหญ่เด้อครับผม โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องฝุ่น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  อยู่ฝุ่นครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งข้างล่างก่อนครับผม ว่าปลอดภัยข้างล่าง โอ้ หังถือว่าใส่ได้เลยพี่น้อง หังถือว่าใส่ได้เลยครับผม เดี๋ยว เข้าไปจักหน่อยพี่น้อง มันหกครับผมเดี๋ยวขอหมุนเข้าไป ยืนถ่ายอยู่ข้างในผมครับผม โอ้ ห้างใส่ได้เลยครับผม เก่าหรือใหม่เดี๋ยวค่อยลุ้นกันครับผม ถึงแล้วพี่น้อง เพิ่งโอ้โหแกครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งน้ำเด้อครับผมว่ามีบ่ โอ้ย บ่สูงแต่หมุนยากครับผม เพื่อคุ้ม มีน้ำบ่เนาะครับผม ลุ้นพี่น้อง ผมยังหมดบ่ทันใดอยู่ครับผม น้ำก็บ่มีพี่น้อง ไปบ่ฮอดเด้อครับผม เนี่ย ผมไม่ โอ้ย ขืนแล้ว <laughs> เห็นจังซี่ บ่มีกำลังใจสิเข้าไปอีกครับผม ผมมีกำลังใจบุญเข้าไปอีกแล้วครับผม <laughs> บ่ได้ยังเลย มึงเนี่ย ไปใหญ่ส่วนดีกว่าพี่น้อง บ่คือครับผม เข้ามาส่วนที่สองพี่น้อง ปลาใหญ่คักครับผม ต้นไม้ก็หลายหลาย <laughs> มีแต่ต้นเป็นตะยูพี่น้อง กลางป่าแหละครับผม ย่างเข้ามาไกลเติบ ยังทันได้พ้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกจังหน่อยครับผม หวังว่าจะพ้อเด้อครับผม พี่น้องเบิ่งป่าพุ่นนะ มันจะมีบ่ครับผมย่างเข้ามาไกลเติบแล้วครับผม มีแต่ต้นเป็นตะมี เดี๋ยวไปต้นใดก็เป็นตะมีครับผม ไปอีกหน่อยครับผม เจอแล้วเด้อครับผม โอ้ยพี่น้อง โอ้เขามากลางกลางโคกเลยครับผม ปุ่นครับผม แต่ก็คุ้มอยู่พี่น้อง ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับผม ปุ่นอ่ะ โอ้บอกยางใหญ่เลยครับผม ปุ่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับไล่กล่องซูมให้เบิ่งนะครับผม นี่นะครับผม ส่งโตหนาๆส่งหั่งบ่เป็นส่งปานใดแปลกๆพี่น้อง พึ่งมาเกาะหรือว่าจังใดครับผม โอ้ พึ่งมาเกาะหรือว่าจังใดครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเด้อครับผม แต่ว่าอีกข้างหนึ่งพุ่นนะ พุ่นนะครับผม โอ้ชัดเจนเลยครับผม แต่กล้องบ่ชัดปานใด <laughs> เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนะครับผม โอ้ แจ๋วแจ๋ว ไปเบิ่งใต้ต้นดีกว่าครับผม คือบ่เป็นทรงห้างสงสัยห้างนี้จะมาใหม่ ห้างนี้มาใหม่ครับผม มาใหม่น่ะคือเฮาครับผม <laughs> แต่มาเก่าก็เจ้าเอาไปแล้วพุ่น โอ้ย หลักฐานพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ว่าอยู่มันคือจังบ่เป็นทรง โอ้ย แล้วห้างนั้น เขาเจ้าบ่เห็นเลยจังใดครับผม ห้างนั้นคือจังเป็นทรงห้างอยู่ครับผม ไปเบิ่งกันไกลๆเลย เขาอาจจะ ตามมาแล้วเห็นแค่ฮังนี้แล้วบ่ได้ตามอีกหรือจั่งใดครับผม เพราะว่าผมก็มักเป็นแบบนั้นนะครับผมพี่น้อง มีสองฮังอยู่ในป่าแต่ว่าเราตามเขามาน่ะนึกว่ามันมีแค่ฮังเดียวครับผม พอเห็นแล้วก็บ่ได้หาอีก บ่ได้ซอกเบิ่งครับผม โอ้ อันนี้เป็นรูปเป็นทรงฮังอยู่ <laughs> เป็นรูปเป็นทรงฮังพี่น้อง นี่ เป็นทรงเลยครับผม เรียบร้อยโอ้ผึ้งแก่บัดใดแท้ ก็น่าจะแก่แล้วบ่มีอิหยังครับผม เจ้าเลยบ่ได้เอา <laughs> กินน้ำไม้ครับผม โอ้ เของเต็มเลยพี่น้อง โอ้ หลักฐาน <laughs> อันนี้บ่น่าจะขอเลขครับผม น่าจะ ใช้วิธีขึ้นแบบใดคือบ่มีรอยถ้อย น่าจะเป็นอ่า อุ๊ยยุงกัด น่าจะเป็นเอา ไม้ ไม้มา กายแบบนี้เด้อพี่น้องคิดว่าเด้อครับผม น่าจะกายแบบนี้แล้วเอาเสือกผูกเอาเด้อครับผม เสือกผูกจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันมีรอยบากไม้ครับผม รอยบากไม้ทั้งสองนี่ มันบ่มีรอยตีทอยครับผม ก็ถือว่ากะยังไอ้เป็นความโชคดีของเราเด้อครับผม เพราะว่าคันฮังยังสมบูรณ์แบบนี้พี่น้องเดี๋ยวผมกลับไล่กล้องให้เบิ่งเด้อครับผม ก็แสดงว่ามันบ่มีอิหยังเด้อครับผม แสดงว่ามันไอ้แก่แล้วมันก็น่าจะประมาณ แปจะร้างแล้วล่ะครับผมเพราะว่าเบิ่งฮังแล้ว เบิ่งครบนำครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะก็ยัง โอเคอยู่ เราบ่ต้องขึ้นครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไล่ซูมให้เบิ่งครับผม ว้าวสวยๆเลย เป็นผมผมก็ขึ้นครับผม เห็นสภาพนี้ อือหือ โชคดีที่บ่ได้ขึ้นครับผม มีคน ขึ้นให้เบิ่งแล้ว ไปครับผมพี่น้อง ยุ่งกระไรครับผม มื้อนี้ก็น่าจะต้องกลับแล้วล่ะครับผม มัน โตมันไอ้บ่ออกหาน้ำหวานแล้วเด้อครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสามสี่โมงแล้วครับผม กลับไปตามก็ บ่รู้ว่าจะพ้อบ่ พ้อกระเทินแล้วครับผม ก็น่าจะต้องกลับแล้วล่ะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ